อยากจะเรียนถามอาจารย์ในเรื่องของความเสี่ยงโรคมะเร็งค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งมากน้อยแค่ไหนคะ
ปัจจุบันเนี่ยทุกๆชั่วโมงเนี่ยมีผู้เสียชีวิตด้วยมะเร็งแปดคน นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันสูงมากวิธีการเสี่ยงมันก็มีเยอะแยะนะพวกเรารู้กันหมดแล้ว
โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า เอ่อเรามีวิธีการที่จะป้องกันความเสี่ยงอย่างชัดเจนก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เพิ่มขึ้นวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เพิ่มขึ้นเพื่อจะเน้นไปเรื่องการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วแล้วจัดการให้มันหมดไปก็คือการไปกระตุ้น เซลล์ทีพิฆาต
ค่ะ
เซลล์ทีพิฆาตนี่ผมตั้งชื่อมันขึ้นมาเองแทนคำว่า killer T cell
อืม
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเซลล์ทีพิฆาตนะครับเราทำงานวิจัยเรื่องมังคุดเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบสี่ ปีที่แล้วที่คุณหมอพูดถึง
ค่ะ
แล้วเราก็ได้สารตัวหนึ่งจากมังคุดคือ จี เอ็ม วัน ทดสอบในห้องแลบแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากเมื่อมันสามารถกำจัดมะเร็งด้วยประสิทธิภาพสูงมาก
ค่ะ
จากนั้นก็ตั้งปณิธานไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไอกองขยะมังคุดเปลือกมังคุดที่ข้างถนนมันจะกลายเป็นทรัพย์มหาศาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการผสมสารจากมังคุดตัวเนี้ยกับสารสกัดอื่นๆเพื่อให้เสริมฤทธิ์กันแล้วได้สารสกัดที่มีคุณภาพสูงแล้วให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเม็ดเลือดขาวที่เรากระตุ้นขึ้นมาก็คือเซลล์ทีพิฆาตหรือ killer T cell นี่แหละ แล้วหน้าที่ของ killer T cell มันเป็นยังไงสิ่งที่เราเห็นนะครับในคลิปนี้ก็จะเห็นว่า killer T cell มันจะวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งเฉพาะเซลล์ที่มีตำหนิเท่านั้น
อืมค่ะ
จะไม่แตะเซลล์ปกติเลยเพราะฉะนั้นเป็นวิธีการจัดการแบบมุ่งเป้าจริงๆนะครับ
อืมค่ะ
และเมื่อจัดการกับเซลล์มะเร็งเซลล์หนึ่งแล้วมันก็ไปวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งตัวอื่นต่อไป แล้วเซลล์ทีพิฆาตเนี่ยมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามันเป็น killer T cell memory T cell คือมีความจำครั้งหนึ่งจัดการกับมะเร็งแล้วมะเร็งมาอีกก็โดนจัดการทันทีนี่คือความมหัศจรรย์ของ killer T cell ปัจจุบันเนี่ยเราได้ช่วยคนที่เป็นมะเร็งอาการกลับสู่สภาพปกตินะมีคุณภาพชีวิตปกติ หลายพันรายนะครับ
ค่ะ
จนได้รางวัลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมดีเด่น
ค่ะ
ในการจัดการกับมะเร็ง ทีนี้เรื่องของมะเร็งอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราป้องกันไม่ให้ ดี เอ็น เอ ที่ในโครโมโซมถูกทำลาย
ค่ะ
วิธีการตรงนั้นก็คือเพิ่มความยาวที่ปลายของโครโมโซมซึ่งส่วนที่เรียกว่าเทโลเมียร์นะครับ
ค่ะ
เวลาเราเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้ ดี เอ็น เอ ก็จะไม่ถูกทำลายเพราะว่าโครโมโซมมันจะ รักษาสภาพของมันเมื่อเป็นเช่นนี้ โอกาสของการที่จะเกิดการผ่าเหล่าผ่ากอของเซลล์ปกติในร่างกายให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งมันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ